เออ
เข้าใจป่ะงำงำ
ครั้ง ครั้งหน้าคุณมาขายของกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลคุณเองแง่ วันนี้ขับรถกลับบ้านดีๆครับ ที่หน้าครับ
เห็นไหมพี่จีน่าแพ้แพ้อะไรแบบนี้
ฝันดียังไง
บอกแล้วว่าแพ้
ตื่นแล้วบอกผมด้วยนะครับ วันนี้ไปไหนบอกด้วยนะครับ
โอ้ขอร้องอย่าทำเลย
แง่
ไม่มันมีเหตุผลคืองับแง่ได้ไม่ติดเลยถ้าถ้ามันบริบทมันน่ารักนึกออกไหมแบบว่าอ้อนกันอยู่
แต่ถ้าเยอะเกินเนี่ย
แต่อันเนี้ย คือกูรถติดอยู่และอีนี่ก็ขับรถก็ติดอยู่ใช่ปะแล้วก็ปวดหลังมากแล้วก็แบบบ่นเออเนี่ยรถติดมากเลยไม่ไปทำงานสายแน่เลยเนี่ยจะสะจะ late ห้านาทีแล้วคือนี่เป็นคนไม่ชอบ late ใช่ปะจะ late แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แง่เขาจะช่วยเธอยังไงดีงับ
มามามา แง่พิมพ์ไงวะผมอยากรู้
แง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  แล้วก็ไม่ไม่ไม่เอกหรือไม่อะไรสัก